คิดจะดื่มโกโก้ คิดถึง SM Cocoa
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
SM โกโก้เครื่อง ดื่ม เพื่อสุขภาพ
I surround my soul with the positivity.
สำหรับคนที่อยากหุ่นดี ต้องบอกเลยนะ คะว่าตัวนี้
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
น้ำตาลศูนย์ เปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วไม่
These days I don't worry about much.
ทำให้อ้วน ช่วยลด น้ำหนัก
I think we should have some more fun.
ช่วยเพิ่มการ เผาผลาญ และช่วยทำให้เรา อิ่มนาน
I still dream about the days when we were young.
ไม่ทาน จุกจิกระหว่างวันค่ะทุกคนที่ สำคัญ
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
ยังมีส่วนผสม ของวิตามินอีกมากมาย ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเรา
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
อ่อน เยาว์ด้วยนะคะ สุดยอด มากๆค่ะกับ เอสเอ็ม Cocoa
The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, lose yourself and realign yourself
สายรัก สุขภาพนะคะชอบดื่มชานมกาแฟโกโก้นะคะ วันนี้คุณพินมาแนะนำนะคะ โกโก้เพื่อสุขภาพนะคะ นี่เลยนะคะ แก้วร้อนๆอุ่นๆนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นโกโก้ที่นะคะ นอกจากจะช่วยให้สุขภาพดีแล้วนะคะ ยังเน้นเรื่องของการเผาผลาญด้วยค่ะทุกคนค่ะ กินแล้วหุ่นดีแน่นอนค่ะ หอมกลมกล่อม อุ่นๆกำลังดีเลยค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่า หนึ่ง กล่องของเขาเนี่ยราคาเป็นแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท มีทั้งหมด สิบ ซอง และที่สำคัญรีวิวเยอะมากค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ชอบกินโกโก้ ชอบกินกาแฟมีไหมคะ มีค่ะ กาแฟเป็นอ่า เอส เอ็ม กาแฟนะคะ เอส เอ็ม Coffee นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าทีมงานครูพินแล้วก็ลูกค้ากินยังไงไม่รู้นะคะ น้ำหนักลงไป สิบเก้า โลบ้าง ยี่สิบ โลบ้าง จากไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เหลือไซส์ M นะคะ ส่วนครูพินต้องบอกเลยว่าหุ่นมัน firm ขึ้นกระชับขึ้นนะคะ กับตัวนะคะนี่เลย เอส เอ็ม สมส่วน สำหรับใครสนใจ inbox สอบถามครูพินได้เลยนะ อร่อยมาก